หวังว่ารอบนี้ผมคงจะมือขึ้นนะครับ
โอ้โห
ฟังเสียง แม่งเอ้ยด่านนี้อีกแล้วไอ้สัส
เปลี่ยนแมปเถอะ
ขอด่านอื่นได้ไหมขอด่านแบบแปลกๆอ่ะเพราะด่านแปลกๆมันทำให้ผมมีจุดพีคเยอะมากเลย เฮ้ยสาวสาว
ไอ้ด่านเนี้ย
สาวเจแปนิส
เฮ้ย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 ใครยิงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อยิงบอท
ไอ้พี่ยิงคนพี่ยิงคน
ตกใจ
ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนะ <laughs> ยิงไม่ออก โอ้ได้ไง <laughs> แต่กระจอย
اشتريت Red Shield اليوم، ناشف خربان، شكله قديم. ليه ورق اللف.
شو
اشتريت Red Shield من هابي مارت، من صعب اطلع بنن،
บอท
فناشف من جوا، مع انه هسه فتحته فيه الورق تبع Red Shield، الورق القديم هذا ناشف.
เฮ้ย ไลบัตตอน
ورق إيش؟
โอ้
บัตทอม เหรอ
ورق اللف القديم.
บอททำฟอกเฮ้ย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 
بيجي معاه ورق، آه اللي بيجي معاه
بنشفوه؟
เกินไปเปล่าเกินไป
ورق اللف القديم بيكون قديم، هذا ال Red Shield بضاعة قديمة.
เปล่า
اللي بيجي معاه سلوكين بيكون بضاعة جديدة. بس هذا الموجود قدام.
آه فهمت عليك.
เฮ้ย ลั่นไวขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นสิ
แปลกๆนะ
เอ้ย
หลังเข้า
ไม่ไม่ไม่เพื่อนยิง
آه صدق الدخان عادي يحصل.
ไปแล้ว
والله هو حر يعني عشان هيك.
โอ้พี่ลืมเอา
آه
เอ้ย
เก็บเสียงมา
ไม่ใช่ผมนี่หว่า
อะไรนะ
ผมไม่ได้ยิงเมื่อกี้ เออ
เฮ้ย โหเล่นลอยนากาศมาเลยนะ ไม่มีตังค์ซื้อออฟแล้ว
โอ้ยตกใจใครมายิงคน
โอ้โหอะ
มายืน
มากับพี่ตี้อ่ะ
จูมายืนขวางเฉย
เอ้ยแต่ปืนเออปืนที่ก็จีบอกมันดีแฮะนัดเดียวคือตาย
ไอ้ ที่มายืนขวางเต็มหน้าเลย
เรามีสาวเจแปนิสด้วยอ่ะ
شكلهم زنخين.
โนเจแปนิส แต่เขาคือใครก็ไม่รู้
شو؟
ضدنا شكلهم زنخين.
ตอนรัด
ดอนลัส
โอเค เรา
ما يكونوا هكذا.
ตามใครไปดีวะ ตามคิงไปปะ
ยิงเลย เซฟแล้วกัน ไปเกาะพอ
أيوه عرب.
เออเออเออ
It's B or what?
It's B.
มันบิตายแล้ว
No, it's A.
It's fucking gay! Get back!
ฟาเกตเกย์
<laughs> they, they are playing football, man.
เย็ดแม่ ได้ยินอย่างนี้จริง
Lol.
ไม่เขาบอกว่าให้กลับมา
شوف الاسم تبعه كيف
What the fuck?
He's hacking man.
What the fuck was that?
Look at his name. Look at his name. He's changing.
ๆอืม
Uh,
อืมอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
บอมบอมดรอป
ดรอปไปเหรอ
พี่มิด
don't push, don't push.
Is your fact turn off <laughs> ให้ปิด
โอ้ my god
โอ้ย
you are hacking turn off
sorry อะไร I see
Sorry for hacking ขอโทษเรื่องแฮกด้วย
ใช่เหรอ ฝั่งนู้นแฮกเหรอ
ไม่รู้พี่ผมไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เจอ I saw
He's running.
ผมจะอยู่ถึงไหมเนี่ย
now you don't want to report so was similar one เขาบอกว่าเออเหมือนจะเจอแฮกอีกแล้วคราวนี้เขาบอกว่าให้เลิกใช้แฮกได้แล้วแล้วเขาไม่อยากจะ
อ๋อจะ
report เขาก็ขอโทษกันไปแล้วก็ Renew Mitchell all your rank hacker
แรงยังกากอยู่เลยนะ ยังใช้โปรอีกเหรอ อะไรอย่างงี้ป่ะ
I'm go move last chance แต่ครั้งสุดท้าย
โอ้เดี๋ยวดูแชท
Must not activity let's go บอกให้ปิดเป็นดีเอิ่ม
Come drop.
นี่แปล queueable
บอมดับบอมดับ
ลำดับ
แต่ผมทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย จะอยู่ถึงเหรอหกโมง
ดอกมิดเหรอ
อืม
Man, nice.
เอ้ย
อืม
عنده عنده كمان هذا الازرق.
ไหนแฮก
Not tanking ใน hack slow nope not yet ไม่ใช่ตอนนี้ Come and spin with A K this all turn off
ปิด
like me fight me
สู้กัน สู้กับฉันเหรอ
บอกให้ทุกคนปิดให้หมดแล้วก็มันดวลกับฉัน
<laughs>
ร่วม My Project One
โอ้ยมีมีมี
เยอะจังเลย
โอ้ยอ๋อแมนโฮโดนมีหกสิบห้า ยู บี ไอ้พูดอยู่ยู เอ แล้วก็เรียกแล้วเหรอ
อืมไม่มีครับ
สู้ๆนะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมันยังมึนอยู่มันยังมันมึน มึนจริง
อืม no
ในแฮกดูปไอดู ยู ดี อี นี่มันแปลว่าอะไร เยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันก็ ด่าแบบไม่เชิงดิก็มันอะไรเงี้ย ก็อารมณ์คล้ายๆเรียกชื่อเพื่อน
อ๋อ อยู่ด้วยกันถึงหกโมงจะถึงเลย
حس CSGO اللي عندك
มันก็เป็น
يعمل دخلك game
อารมณ์อาจจะอารมณ์ให้
عادي الجيمات هاي مشان تنزل rank ك العم
คล้ายๆอัพคำอุทานก็ได้
عارفين.
โอ้โห
ผมแบบสองอย่างเราเนี่ย
تي تسمع.
โดนหวยอีกแล้ว
Ah, why you block me, man?
ขอโทษ
อืม
Left.
หลัง
يا زلمة كسمه هذا الهكر ظل هو. Right, right.
เราไม่ได้ตั้งใจจะบล็อกแกนะเว้ย
Go A, go A, go A.
โอ้ย เฮ้ย
เออ
The fuck wrong with him?
โดนโดนแท็บ
هذا نفس ليش؟
ฝั่งเราโปรแบกบอกว่าเนี่ย
นั่นสิเริ่มมีกลิ่น
<laughs> บอกให้เขาปิดโปรฝั่งเราแม่งโปรแบกเปล่า
อารมณ์แบบโปรมาโปรกลับไม่โกงนะ
<laughs> เปิดโปรมาดิโปรใครใช้ได้ดีกว่า
ดีนายเพื่อนสักทีไหม Hack and still can't kill Jet It give you benefit of you
ใจเย็น เพื่อนอย่าเข้าไป
เย็น น้ำมันเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามามา
เอาไปเข้าไป
Go mid, go mid, go mid. Green, go mid.
กินตามฉันมา
อืม
Watching short.
Short, be careful.
Challenge.
Don't go, don't go.
เฮ้ยแต่มันยิงไม่ตายผมงง
มาเหรอ
เต็มเลยในโล ซีที
อืม
เรา ซี ที เราคือใคร
เพื่อน
Lower canal, lower canal.
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ
It's coming now, orange.
หืม
يا زلمة هكرات الاثنين left و right، مش عارف شغلوا hack.
ليش عمل هيك؟ عندهم شوف طلع اسمائهم من أولها هيك.
ชื่อมันคืออะไรอ่ะ
forward อ่ะ
Yes, go, it's okay, I will not report you.
ชื่อมันเปลี่ยนได้ด้วยอ่ะ
Go go man.
มันเปลี่ยนแบบ อัตโนมัติอะนะ
Be careful, they report you.
เห็นป่ะมันเปลี่ยนเองอะเห็นป่ะ
ใช่
right left
Give you recommendation.
มัน เปลี่ยนเองไงก็ไม่รู้
right left forward
มันเปลี่ยนอัตโนมัติอะ
just report เล่นเสมอได้ไหมเอาเสมอกัน จะได้ไม่มีใครใครได้ใครเสียเอากล่องฟรี
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันลองพุชลองพุชไปอย่าไปอย่าไป
Too high mid man.
โปรมาโปรกลับเปล่าวะดูคนนี้แป๊บ
ไป
โปรจริงด้วย
ใช่อ่ะ
ฝั่งเราแม่งก็โปรเหมือนกัน เห็นป่ะ
Automatic. Nice man.
What the
ฝั่งเราโปรมาโปรกลับเนี่ย
เฮ้ยฝึกฝึกโปรว่ะพี่คืนคืนนี้คืนนี้มีคอนเทนต์อะติดตามชีวิตโปร
เอออะไรวะ
โปรเบียโปรเนี่ยที่ที่ทำคอนเทนต์เลยเอาลงตัดตัดลงเลย
ได้เลยลงแบบไม่ตัดด้วยเนี่ย ไม่ตัดอีกแล้วเกลียด
เออ
ให้ดูไปเลยแตก คิงฮอปแตก เออเออดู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 ชื่อดูชื่อดูชื่อ ทะลุเลย
คอนเทนต์โปร
สีฟ้าเราอะขับรถอย่างชอบเลย
เอามา
เฮ้ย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 อะอะเฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
กำลังไปพี่กำลังไป
เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวโปรแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวโปร
โปมาโปมาโปมามาแล้วโปมาแล้ว
เดี๋ยวโปรมาช่วยแล้ว
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ไอออฟออฟออฟเอาไหมเอาออฟไหม
ใช่ไหมปกติเหรอ อ๋อ
นั่นน่ะขอ
อ๋ออ๋อ
Last day long door.
<laughs> ตายด้วยระเบิดไอ้เหี้ยแก
ไม่ต้องเล่นเหรอเดี๋ยวมั้งเนี่ย
มันเอาจังวะอยากโปรนักใช่ไหมโอ้ย
เปิดมาเปิดกลับไม่โกง
ตอนแรกฝั่งเรามันก็ไม่ได้โปรนะ
แอคเคาท์เหมือนวัดให้ที่วัดกันนาเลสโหมดไม่ได้โกรธกันใช่ไหม ยืนวัดออฟแบบระยะประชิดเลย
What?
What free hack do you even use Go back at the, at the game ข้าม
จะอะไรนะ
คือเขาถามไปว่าไอ้แฮกอันเนี้ยได้มาเท่าไหร่ได้มาฟรีเท่าไหร่แล้วก็ขำกันไอ้ use project นี่ตอนนั้น
คุย คุยกันอย่างเดียวเลยดูทรง
ผมไม่มีสมาธิเลยอะตอนนี้
ดูแต่แชทอย่างเดียวแต่สมาธิไม่พอแล้ว
โลโปรเจกต์
บอมดับบอมดับ
ดูแมทวิสแฮก ไนซี่แย่มาก
ดูเดอะแบกแล้วดีกว่า <laughs> ยิงทะลุ
จะดีจะดีนายเพื่อนแล้วนะ
มันยิงทะลุประตูอะ
ดู เออแน่ๆโอเซแฮก
ทำไม
พี่ตาดีนายเปล่า
ดีใจเพื่อนเหรอ อย่าเลย
บอดี้บ็อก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 
โนอย่าไปเพื่อน อย่านายอย่าทำอย่างนี้ โอ้ยบีฮอปบีฮอปรัวๆอย่างนี้นี่คือรู้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า โอ้โหโคตรโคตรใช่เลยดีครับอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยชัดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
ตามติดชีวิตโปรดีกว่าปะ
พี่เอ้ยนะ
โอ้ยโล่งเลยโล่งเลยโล่งเลยทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป
โอ้ โห เอามาดู
กระดอก
เรามาติดตามชีวิตโป
Be careful, they report you.
B B B B.
อะไรวะเนี่ย
ติดตามชีวิตโปกันมั้งโอ้
ไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้วผมบอกเลยไม่ต้องเล่นแล้ว
โห ไปโรงเรียนแล้วเรามาดู
Connecting.
ไปด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาติดโอ๊ะ
เฮ้ย
โอ๊ะ
อย่าบอกนะยิง
อะไรเยอะแยะ
ยิงทะลุสโมกอ่ะ ไม่น่ะ
ยังยังยังโอ้โหโอ้โหดูดูดีครับดูดีครับ
เออ ไม่ยิงให้เพื่อนยิงอะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เรามาติดตามชีวิตโปรใน CSGO กันนะครับ
ชื่อโปรอีกแล้วผมจะไม่ตัดนะครับคลิปนี้ผมจะลงแบบรวดเลย ตัดแค่ช็อต ซี เอส ลงพอ
Mister
โอ้ย
Hacking Don't worry bro I want this planet
เหรอ ไม่นะ
Want to add my ultimate account I can't destroy you
ตามติดชีวิตโปรอ่ะไปดิเพื่อน
ไปดิไปดิ ไปสิ ไปดิบอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
ไหนเราดูเพื่อนดิ เพื่อนเลือกที่จะถอยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงไง
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
เพื่อนยิงกำแพงเหรอ ไปดูเพื่อนดีกว่า
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
<laughs> ไอสัตว์โคตรเท่เลย
โอ้โหยิงสมองบอดี้บ็อกบอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
โคตรเก่งเลยเพื่อน ไม่ถึงว่าปาระเบิดแบบ infinity หรือเปล่า
บอดี้บ็อกบอดี้บ็อก
นึกว่าระเบิด infinity
บอดี้บ็อก บอดี้บ็อกมันบอดี้บ็อกมัน
ไม่นะตามมันไป
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ย
เราอยู่ไหนเนี่ยเรางง
เดินติดกันอยู่พี่
ไงเหรอ
มันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ไม่นะ มีฮอปตามไป
โอ้โหบีคอปซะ
แล้วเข้าบีตรงนั้น
ดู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  ดูเขาดูเขาดูเขา
เราขอกู้ได้ไหม
You say we hack but you really you are high and low I'm hacking man of um I think us me too
แกใช้โปรของ แกกาก
Indian hack cause you are noob and your mom is noob โอ้โหแรงมาก
มาเล่นแม่เลย
ไม่มโน This Indian
สปสิกสิกเอสกเอสฝั่งเราไม่ตอบโต้อะไร ผมเครียดเลย จะอยู่ถึงไหมนะผมจะตีสี่หรอป้า
อัปเกรดอัปเกรด
โปรอัปเกรด
คือไม่ยิงแล้วอ่ะคือผมไม่ยิงจริงๆแล้วอ่ะ
นอน
ปล่อยไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะอันเนี้ย
นอนหมายถึงผมนอน
ผมว่าฟรีแลนซ์มันโอเคไหมมันก็ได้แต่ไม่ใช่ฟรีแลนซ์แบบนี้อ่ะ หรือไม่ก็แบบขอเสมอก็ได้
เฮ้ยเอาไปเล่น
อันนี้ มาผมมาเดินแจกให้เขาสาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะได้ยิงอยู่อ่ะออฟไป
Over Indian people
ไงก็จะอยู่นะ
อืม
وأخيرا رح نفوز.
ไม่ต้องก็ได้
ขอปืนนี้อยากเล่น
اه قسمهم.
นั่นก็ไม่มีตังค์กดไลค์ให้ด้วยนะ
นี่ making of lobby smell
اعمل له انت.
آه مش معي بنفس ال channel عادي.
Yellow B
จัดมันดิ
ما بنحسب لك بعدين.
آه عادي قسم.
โอ้ย
อืม เร็วกว่า
بينهم.
อย่า อย่ามาแย่งผมนะ
ไม่นะ สักพักเข้าทางบี ธรรมดาที่ไหน
เจ๊
ที่เราก็มีนะโปรมาโปรกลับเว้ย
เจ๊ อยู่ไหน
เฮ้ย
อ๋ออยู่ซ้ายเหรอ
โอ เออเออ
โอ้ โอ้โอ้
<laughs> ดูดูเพื่อนดีกว่า เพื่อนบีฮอปรัวๆเลย <laughs> ไม่ต้องสืบ มันโปรเก่า
ที่ติดตามชีวิตปก
มัน
โอ้โห
มันโปรลีกเก่าเนี่ยยิงทะลุไม้เลย
โอ้โห
นัดเดียวรู้เรื่อง
โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลย
นัดเดียวรู้เรื่องไม่ต้องสืบ <laughs> ไม่ต้องสืบสืบทำไมใช่ไหม โอ้ซื้อปืนผิดว่ะ
ลดลดเลือดเขาหน่อยดีกว่าวิทแท็ก
ยิงเท้าเขาเหรอ
ไอ้ยิงเท้ายิงเท้าโอ้โหดูดูเขาเล่นเขาเล่นเป้าเลยอ่ะ
ไม่กล้าฟัน เออ เฮ้ยใครเปิดประเด็น
เฮ้ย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 เขายิงผมเขายิงผมอ่ะ เฮ้ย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 
K P.
no
Finish.
Lower tunnel.
แม่นี้ทำแม่นี้ทำเป็นไม่พอใจแล้วดูดูตัวเองทำเขาเขาเดือดร้อนกว่าไหม
อะ <laughs> อะไรไม่รู้ผมว่า
โอ้โหโอ้โห
เออไม่ต้องเล่น
Sorry, man.
ผมบอก เลยไม่ต้องเล่น
It's okay, man. Turn it off. They will back ban your account.
โยนปืนแล้วไม่ถึงไม่เล่นแล้ว
ไปเส้น Desert กันเถอะ
โยนแบบโยนเลย
<laughs> เล่นระเบิดกันดีกว่า ไม่นะใครยังไม่กดไลค์ทุกคนกดไลค์ผมด้วยนะ เราไปเล่นระเบิดกันเถอะ ปาแฟดใส่เพื่อน
ครับใช่ใช่
كيف معهم.
ผมโยนโยนปืนแบบคือไม่ไม่ไม่เล่นอะไรแล้วจริงๆนะ
خليك.
<laughs>
ไม่เอาแล้วอะคือเกมนี้ผมไม่เอา
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว
เพราะผมเดินผมเดินไปแจกเขาด้วยเลยอะ ไม่ให้เขายิงฟรี
ไม่เราเจอโปรตลอดทางเลยเหรอเราต้องเล่นพรีเมียมแล้วแหละ
เนาะ
โอ้โหเพื่อน
The fuck, man.
<laughs> What so bad เพื่อนเครียด คิวฆ่าฉันที
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวมันจะหนองให้นะ
ไม่ไหวเลย ครับผมครับผมเออนั่นเลย
<laughs> ฆ่ามันฆ่าไง
ตอนไหนเลย <laughs> ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตามติดชีวิตโป อ๋อพักครึ่งแรกโอ้โหเหนื่อยชิบหายเลยเล่น <sighs> ท้อ <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย
ผมผมพี่พี่ไม่ได้เหนื่อยคิวนะพี่เหนื่อยตามโปร
เหนื่อยเล่นที่อะไรเนี่ยโอ้เล่นด้วยฝีมือดีถึงแพ้ผมก็ไม่ได้เครียดนะครับแต่ว่ามันเล่นโปรมันไม่ค่อยสนุกอ่ะ
อืม
คือมันไม่ลุ้นน่ะ ตาย
So bad. เออ you are less.
เขามาไม่ไปอ่ะ
บีคิว บี คิวมาฆ่าผมฆ่าผม ฆ่าผม
ครับโอ้
ฆ่าผม
หนึ่งนัดหนึ่งศพ <laughs> โคตรเก่งเลยสัตว์
เฮ้ยแอมนะ
โอ้ยโดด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 
เอ้า
ตายดีกว่า เอ้ย
โดนแล้วอะไม่เล่นแล้วอะ ไม่เล่นแล้ว
ไปมีดกันเถอะ บอกว่ามีดมีดมีดบอกว่ามีดเออพิมพ์พิมพ์บอกพิมพ์มีดมีดเขียนว่า ไหนเหรอ ใคร
อุ๊ยนี่มันอันี่มันอัศวิน
มีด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 เออ
เดี๋ยวแป๊บ นึง
Long press only.
เขียนไงว่าลืม มัน นะครับ
No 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 โอ้ยบอกว่าไม่ยิงไง ใช้ปืนทำไมอ่ะ
ผมให้ยิงฟรี
Three C T three.
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเป็นไงหันหน้าอยู่หันหลังเฉย โคตรชอบเลย อ่าให้เพื่อนเก็บให้เพื่อนเก็บ
ดูเป้าเขากัน ดูเป้าเขานะ โอ้โห
ยิง
โอ้โห
ตะวัดหลังยิงอ่ะ
คือแบบ คือแบบข้อมือนี่แบบระดับ pro player ยังอายอ่ะ
جزئية.
โอ้โหดูดูการ bhop ของเขาผมอือหืออย่างนี้เขาต้องใช้เวลาฝึกประมาณยี่สิบปีได้
ผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยพี่กล้าสู้เขาไม่ได้ไม่ไม่น่าจะไม่ได้สักสิบ
Money.
อืม
เปอร์เซ็นต์ของเขาด้วยนะ ผมว่าพี่ก้าเก่งนะผมว่าเจอคนนี้ผมว่าไอดอลเลยอ่ะผมเปลี่ยนไอดอลแล้วนะพี่ก้าไม่โกรธนะ
โดนทุกอย่าง
ไปซื้อโปรดีกว่าปะ หยอก มีพันอะไรพันแอดเข้าหรอ
เกมนี้คือผม ไม่รู้ ดีเพย์
ระเบิดปลาหัวอัดเพื่อนได้ปะ
คิวมี คิวมี
<laughs> กระโดดช็อตเลย
โอ้โหดูโคตรไอ้นี่เลยอ่ะ
โจ่งแจ้งจัด
Plant, plant.
ลองแพน ไม่เอาแล้วเอ็มไม่เอาเอ็มไม่เอาของไม่เอาอะไรแล้ว
ไม่เอาแล้ว เอ็ม วี วง เอ็ม วี เดินเล่นดีกว่า ไปเอามีดเฉาะมันดีกว่าไป เฉาะ ขอเฉาะหน่อยขอเฉาะน้ำ
ดีได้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  พี่ดีดีนายเพื่อนดีนายเพื่อนยิงขายิงขายิง ขา
لو جوي Desert Eagle.
اه مية وأربعين يا زلمة الطلقة.
Sorry bro <laughs> เงี้ย
عني أنا روش.
I'm sad so sad
แรงมากโน ยูมี
เฮ้ยเอาไปเล่น
ยูมี
เพื่อนระวังระเบิดอ่ะ มีคนอยู่ behind behind ถูกปะ
Uh, don't don't kill him. Don't kill the last guy.
ไอ้เพื่อนพูดแล้ว
I will, don't kill. Purple don't come. Purple don't come.
โดนกำโดนกำโดนกำ
Good game. Yeah.
กูตรงไหนเนี่ย
<laughs> Good for จี จี ดับเบิลยู พี Hacker โอ้ยผมท้อเลย
เฮ้ยพอเลย
ออกเกมนอนเถอะ